เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ความพิเศษของที่นี่นะหนึ่งไม่กลิ่นมันจะไม่ฉุน
อ่า นี่ครับ อ่า
แล้วเวลาคั่วมันหลุดนี่กลิ่นมันอ่อนอ่ะ
อืม
ถ้าจันนี่ถ้าอันนี้ปุ๊บมันจะได้กลิ่นออกนะอันนี้ร่วงแล้วยังไม่มีกลิ่นที่ร่วงเมื่อเช้าได้ลูกหนึ่งร่วงต้นนี้
เจ้าของสวนครับ
พร้อมกินเลยไหม
พร้อมกินเลยอ่ะ
อ่าโอเค งั้นเอาลูกนี้ด้วย
มันลูกต้นนี้นะเพราะว่าต้นนี้ถึงเวลาเก็บแล้ว
นะกี่ปีกว่าจะได้คะเนี่ย
อ๋อต้นนั้นเหรอ โอ้สวยๆ
เขตเรามันประมาณสี่ปีมันเริ่มออกดอก
เนื้อ
ปีที่ห้าเก็บลูกได้
จังหวัดสุรินทร์บ้านเราครับ ไม่แพ้แน่นอนครับทุเรียน
คือเก็บลูกไว้ประมาณลูกสองลูกต่อต้นอ่ะ
สุรินทร์เรานะ
ค่ะ
ต้นต้นของเมืองไทยครับชิมมาหมดแล้วครับ
ถ้าคนมีเวลาแต่ถ้า คนไม่มีเวลาเหมือนเราปลูกทิ้งอย่างนี้มันประมาณหกปีอ่ะ
อร่อยจริง ไม่แพ้แน่นอนครับ นี่ครับ
ของน้านี่อยู่กี่ปีคะ
อันนี้หกอันนี้แปดปีแล้วนี่ต้นต้นที่มันติดลูกนี่
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนทุเรียนกันครับ
แปดปีเพิ่งเก็บได้สามปี
แปดปี เก็บได้ปีที่หกอ่ะ
โอ้หกปีแล้ว
หกปีเจ็ดปีอะนะนี่เก็บสามปีที่สามแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะปีนให้ดูเลยครับ
นี่นะคะ ดูอลังอลังการงานสร้างนะคะ ทุเรียนเต็มต้นนะคะ ดกๆเลยนะคะสวนหมอเหงา คือดูแลเองทั้งหมดเน้นคุณภาพ ลูกค้าถึงขั้นยอมโอนเงินเลยนะคะ จองเพราะว่ามั่นใจว่าสวนนี้สุดยอดจริงนะคะ ไม่มีการป้ายยานะคะ เก็บตอน 90%นะคะ เก็บไว้สักประมาณ 2-3 วันก็ทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอทุเรียนอ่อนนะคะ เหมือนที่อื่น บางทีเสียเงินฟรีเนาะกินไม่ได้เจอทุเรียนอ่อนแบบเซ็งมากนะคะ แต่ที่นี่แบบคัดคุณภาพนะจะดูแลทุกลูกนะคะ มั่นใจได้ นะแล้ววิธีเก็บล่ะคะ ใครเก็บให้
วิธีเก็บก็ปีนแล้วเนาะปีนเก็บเอง ลูกไหนที่มันในนี้เราก็เอาเชือกโยงลง
ปีนเองเก็บเองทั้งหมด
ใช่ มีบันได มีบันไดปีน
โอ้โหสูงสูงนี่ก็คือเก็บได้หมด
เก็บได้ จะไปอยากอะไร อย่าไปให้คนอ้วนปีนแค่นั้นแหละเดี๋ยว
โอ้โห
ไว้แบมมาเก็บ
เออถ้าแบม
ปีนเอง
ถ้าแบมแบมแบมปีนนี่จบเลย
อืมดูต้นนะคะ สูงมาก
ที่สวนเลยโลละสิบบาท
โอ้ยทุเรียนลูกใหญ่จัง
อันนี้นะ
ทุเรียนลูกใหญ่จังไร้หนามนะคะ
ส่งน้ำหมาแบมไปส่งไอ้คนที่เขมรไง
ทุเรียนไร้หนามขายโลเท่าไหร่นะ
อันนี้ที่สวนส่งสิบบาท ขนุนขนุนแกะขายนะ
กิโลละสิบบาทสีอะไรข้างใน
ขายกิโลละ ข้างเหลืองเหลือง
โอ
ส่ง้กิโลละสิบบาท
ดูลูกใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะคะ ก็เป็นผลผลิตจากทุเรียนสวนออร์แกนิกนะคะปลอดสารสวนนี้ไม่ป้ายยานะคะ แล้วก็ไม่ตัดตอนอ่อนนะคะ ตัดตอนสุกก็ประมาณ 3 วันทานได้เลยนะคะ เนื้อแบบฉ่ำๆอร่อยๆเลยนะคะสวนนี้นะคะ
ใช้แต่ใช้
ออร์แกนิกครับ
แบบมันมีสามรุ่นอ่ะ
สวยๆมากเลยครับเนี่ย
ปีนี้น่ะ อากาศ
อืม
ดูครับ
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวประมาณอีกเดือนหนึ่งเดือนก็เก็บ
อืม เนื้อที่ประมาณสิบ
หมด
สิบกว่าไร่นะครับ ก็ปลูก
เนี่ยดูดูเลยเนี่ยเจาะ
ผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นขนุนเงาะ
นั่นน่ะแต่ธรรมชาติเกินว่ะไม่ได้กินหรอกธรรมชาติเกินเด้อ
ยากอ่า
นี่นะครับอันนี้ก็เป็น
มันก็ต้องมีมั่งแหละต้องใช้อยู่
นะมีกี่ต้นนะ
นี่ครับ
นี่นี่นี่นอนนอนเริ่มนี่
บ้านเลยครับทุเรียนสุรินทร์บ้านเรานะครับ
แต่เวลาละลายเรื่อยๆโตมันมันก็ไปอุดทางเดินหายใจมัน
อ๋อ ใช่ อันนี้นี่
ล้วนๆนะครับ
เอามัน
คือรถทุเรียนสุรินทร์บ้านเราครับ
เคย เอา ไอ้เจ็บ
สดๆจากต้นครับ
ลูกกันโองนะ
เออ
สวยดูว่าเนี่ย
รับรองครับทุเรียนบ้านเราไม่แพ้จังหวัดอื่นแน่นอน
นี่ต้นบองตุกตุกแผล
โอ้ยเรา
สุรินทร์ไม่แพ้แน่นอนครับ ทุเรียนจังหวัดสุรินทร์บ้านเราไม่แพ้แน่นอนแต่คงจะไม่ได้ชิมเพราะเขาติดจองหมดแล้วนะครับเป็นแถวสวยมากเลย
คือแบบวางเงินหมดแล้วใช่ไหม
เออเขาให้ให้เงินเลยอ่ะ
บริเวณ นี้ก็ประมาณยี่สิบไร่
เออ
ที่ไหน
นี่ดูเฝ้าทุเรียน
บ้านคนาดินเนี่ย
ดุเด้อดุเด้อนี่พันอะไรนะนะบางแก้วบอก
ไปให้ข้าวหมูให้พี่หน่อยพี่ยังไม่ได้ให้ข้าวหมูเลยเนี่ยหายยัง
บางแก้ว
ถ้าหายแล้วไปให้ข้าวหมูให้พี่หน่อย
ดุเด้อนี่เฝ้าทุเรียน
ส่วนทุเรียนออร์แกนิกไหมได้ไหม
อ่า
ที่เราไม่ปีนได้แต่เราไม่ได้ฉีดยาไง ไม่ได้พ่นยามันจะมีหนอนเจาะตามต้นมันอย่างเงี้ย
เดี๋ยว บิ๊กวิทยาปีนให้ดูนะครับวนอุ๊ยอ้อ
อ้าวนี่
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวเราจะปีนไปดูพวงใหญ่
เรียบอัน
ๆ ให้ดูนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรน้องบอส
หมอนที่นี่นะเน้นหมอนมาตรฐาน
หมอนทองนะครับ มาตรฐานเมืองไทยครับต้องหมอนทองจังหวัดสุรินทร์บ้านเรานะครับ
เพราะคนคนปลูกชอบกินหมอน
เนี่ย ปีนให้ดูนะครับ
มันไม่มีเสี้ยนไง
โอ้โหไหลสดให้ดูกันเลยครับ ดีนะ ถ้าวันศุกร์จะกินขาต้นให้ดูเลย
สดจริง สดจริง บิ๊ก
ของจริงแล้วนะครับทุเรียนบ้านเรา
เดี๋ยวต้องหากับสภาพอากาศเรานะ
เออใช่ก้านยาวปลูกยาก
ปีนสดๆแล้วเนี่ย
ยากเลยนะต้องน้ำ
เขตเรานะ ใช่น้ำแล้วก็
อืม
น้ำ
คือ
โอ้โหสุดจัดครับ
ถึงเขาถึงปลูกที่นนท์ไง
นี่ครับ
ต้องปลูกนนแสดงว่าน้ำน้ำต้องตื้นเพราะมันยืงมันอยู่อยู่เชิง
อ่า น้ำแล้วก็ดิน
สวยงามมากครับ
เขาไงอันนี้ทางนี้อะ
ดินดินดินสิ
ปีนให้ดูแล้วเนี่ย
เป็นดิน
เป็นทุเรียนออร์แกนิกครับ
เหนียวปน
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ร่วนนะเนี่ย
มากข้างล่างอ่ะ
มานานะครับเป็นทุเรียน
อืม
เพราะว่าอยู่นี่น่ะข้างล่าง
ออร์แกนิกนะครับเนี่ย
น้ำซับ
เป็นหินหินทั้งหมดเลยนะหินอะไรแค่หินทรายอ่ะ
หินภูเขาไฟ
กัดไปแล้วครับสี่โลครับได้กินแล้ว
มันเป็นหินทราย
นี่
เป็นหินภูเขาไฟไง
สวยๆครับบนต้นเลยครับ
หินภูเขาไฟ
เออ ก็แถบนี้ทั้ง
อืม
มันแค่นี้มันมัน
แถบแหละ เทือกเขาพนมดงรักเนี่ยทั้งแถบเลยเป็นภูเขาไฟเก่า
ใช่ใช่ของคุณหมอครับ
ก็เลยทุเรียนอร่อยเหมือนที่
นี่เลยครับ
อ่า
ศรีสะเกษ
อร่อยมาก
มันเป็น
อากาศ
กินแล้ว
แร่ธาตุมันดีแล้วก็
อากาศด้วย
ใช่
วันนี้ก็
แร่
อากาศ
จัด
ธาตุ
ที่นี่นะมัน
ไปสี่โลครับ
ข้างล่าง
จะแยกกันเลยปงตึกมาหน่อยหนึ่งมันจะเป็นช่องลมเลยนะ
สี่โลหก แพงแค่ไหนก็สู้กินครับอร่อยครับ
อ่าแบบ
มาทำยึงมามาเช้าๆอ่ะขับมอเตอร์ไซค์จะรู้เลยอากาศบ้านเราจะอากาศที่นี่เปลี่ยนเลย
เรียน อ่า เอาอากาศนี้จะเย็นกว่า
วันนี้ก็มากับพี่หญิงนะครับ
เอออ่ะทางนี้อากาศเย็น
ก็คือความอร่อยอยู่ที่แร่ธาตุอยู่ที่ดิน
ใช่ใช่ได้ธาตุใต้ดินอ่ะ
ผู้ชมอยู่ข้างล่างครับ
อากาศ น้ำสำคัญเนาะ
น้ำ
น้ำใช่
นี่เลย
นี่น้ำซับ
อันนี้น้ำซับเลยนะคะ
ทุเรียนน้ำซับ
อ่าน้ำซับครับ
ทุเรียนออร์แกนิกปลอดสารนะคะ
ใครที่จองไม่ได้เด้อเขาติดจองกันหมดแล้วนะครับต้องขออภัย
ตัดกันแบบว่าไม่ได้ตัดแบบอ่อนๆเนาะนะเนาะ
ไม่อันนี้
บาดาล
ด้วยนะครับ
คือ
ตัดแก่
ก่อนตัดนี่
ต้องขออภัยทุกคนด้วย
เก้าสิบ บอก
ต้อง
ครับติด
แปดสิบ
เก้าสิบแปดสิบเก้า
จองกันหมดแล้วครับ
แปดสิบ
สิบเลยเพราะว่าถ้า
อ๋อ
อยากลองชิม
คือเจ้าของต้องชิมก่อน
ต้องต้องจองคิวเป็นปีนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่เจ้าของต้องชัวร์
ก็คือมั่นใจได้ไม่อ่อนแน่นอน
ต้องขออภัยด้วยครับ
ใช่ต้องชัวร์ก่อนถึงเก็บ
ต้อง
อ๋อ คุณภาพเราเน้นคุณภาพเนาะนะ
ต้องเป็นปีครับ
คือแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีแต่เจ้าหน้าที่เรามีแต่เพื่อน
จองคิวด้วยนะครับ เป็นปีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพื่อนสนิทไงกินเออมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
กว่าจะได้กินทุเรียนสุรินทร์ไม่ธรรมดา
โรงพยาบาลมีเจ้าหน้าที่
ก็คือไม่เจออ่อนแน่นอน
นะครับ
ไม่เจอออนแน่นอน
ส่วนนี้
เป็นทุเรียนบ่อน้ำซับ
และอีกอย่าง
คุณภาพ
นะครับ
ไป
คัด
คุณภาพ
ถ้าเกิด
คุณภาพ
บ้านชานะครับ
พอเราไม่ได้ฉีดยาแล้วถ้ามีเสียปุ๊บจะต้องเคลมให้เขาไง
เนื้อที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ
มีเคลมอีก
ไม่เคลมยังไง อยากติดเคลมเขาโยนเนี่ย ติด
โอเคครับไลฟ์สดแค่นี้นะครับทุกคน
ติดเคลมลูกหนึ่งไงปีนี้
โอเคครับถ่ายวิดีโอลง
ปีนี้ติดเคลมค่ะอะไรไอ้แจม
TikTok หน่อย โอเคครับโอเคครับ
ชมสวนนะคะน้องบิ๊ก
โอเคนะครับ ทุกคนหมด
สดๆจากต้นจริง ๆ
ติดจองหมดเลยนะครับ <laughs> ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
ไม่พอเลยเนาะ อันนี้เงาะนอกฤดู
เออทำนอกฤดูได้ แต่ไม่เงาะ
แต่ได้เงาะนี่เดี๋ยว เราเริ่มเริ่มสุกก็จะมี รับแขกไม่หวัดไม่หวัน
โอ้รับไม่ไหวไม่ไหวจริงเลย
ไม่ไหวหรอกกิมซี่นะกิชิมไม่
เนาะ
ที่หัวมันอยู่ใต้ดินกับพวกมันใช่ไหมที่เราปลูก
ก็คือในสวนนี้คุ้มค่าหมดพื้นดินบนดิน
ใช่ ทีนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากให้คนเข้าเพราะบางทีเขาไม่รู้ว่าเราปลูกอะไรไงทีนี้เขาจะเหยียบ
อ๋อดูแลเองทั้งหมดนะคะ
ใช่ก็นี่ไงนี่อย่างนี้มันมัน
เข้า
เวลาว่างวันหยุดหมอเงา
ขึ้นถ้าคนไม่รู้เขาก็จะเหยียบมันก็จะ
อ๋อนั่นนะขึ้นแล้วนะ
นั่นน่ะ
อันนี้เขาบอกบุกบุก
เออ หัวบุกทั้งกระโบะทั้งอะไรที่เรากินได้
คนที่รู้ดีที่สุดคือคนปลูก
ไอ้นนผักกินได้ใช่นี่มันร่วงทั้งลูก มันมันแบบไปบำรุงยอดเราต้องตัดปีนี้คือ
รู้ละ
อุ้ยแต่แต่
ไม่ช่วยปลูก
แต่ครูอองน่ะเขาจ้างคนมาปลูกที่บ้านบ้าน story มันต่างกันไงพี่
ไม่ เออ
story มันต่างกันทำเองกับจ้างนะ
ใช่ คือเคยจ้างมาแล้วคนงานด้วยความหวังดีแล้ว
แกทำด้วยใจเนี่ย
มันมาพูนต้นแล้วมาพรวนอ่ะ
เออ
พรวนทุเรียนเล็กมาพรวนแล้วรากมันขาด แล้วก็เอาหญ้าเอาดินมา
ขาด โบะ
เออเขาเรียกว่าพูนกุโคนอ่ะ
เชื้อราติดแล้วเหรอ
เหลืองภายในอาทิตย์เดียว <laughs> เลย ถ้าอะไรที่แบบมันลงทุนสูงเพราะต้นมันซื้อมาเนาะมันมันลงทุนสูงจะไม่ค่อยให้ใครไกลแล้วถ้าเกิดให้คนตัดหญ้านี่เราปลูกอะไรไม่รู้เราบ้าบอคอแตกด้วย
อู้ยาวไปถึงนู่นนะ
ปลูกมั่ว <laughs> ไอ้เมื่อนี่นี่กระโบะอะ
อันนี้เราตึกอีนั่ง
ฮะ
ดูต้นนะคะ สูงมาก ปีนเองนะคะ ทุกลูก
ปีนเองทุกลูกไม่งั้นมัน
เออยุง ยุงยุง
คนที่เขาไม่ได้ดูเขาจะไม่รู้ว่าลูกรุ่นไหนมันออกก่อนไงไปเก็บม่วงมันก็ไม่ได้อีก
ต้องขออภัยนะครับ
นี่คือต้องดูทุกลูกเลยเนาะนะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจองตั้งแต่
คัดทุกลูก
นี่
ปีที่แล้วเราก็เกรงใจบางคนสามปีอ่ะยังไม่ได้
อืม คือจองทั้งหมดแล้ว
อันนี้
ใช่เขา
อันนี้ อัน
ก็
จอง
นี้คือโรคบ้านให้นี่เลย
คือ
อืม
ทรัพย์ในดินเนาะนะ
ยังไงผัก อันนี้ผักเปราะหายากเลยนี่มีแต่คนใช้ยาไง
นี่แหละผักเปราะ
ดูในดินก็ปลูกทุกอย่าง
คือถ้าคนเข้ามาแบบ
นะแบบขยันมากนะคะ มีทุกอย่างในสวนนี้ของกิน ทรัพย์ในดินก็มีนะคะ พืชผลผลิตในดินก็ปลูกทั้งหมดนะคะ คือแบบเป็นสวนปิดไม่รับคนข้างนอกเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่า ทั้งผลไม้ทั้งในพื้นดินคือมีทรัพย์ในดินทั้งหมดนะคะ พืชมีหัวนะคะ ดูขนุนนะคะ โอ้โห ลูกใหญ่ ๆ ตื่นเต้นมาก ดูคุณหมอเรา สุดยอดดูแลเองทั้งหมด
มาเนี่ยผมทำเบาๆเลยเลยปูโจโตจัดจานทีนี้
ไม่ว่างเลยนะคะเนี่ย
นี่เดินเดินนี่บ้านดังพ่อแล้วอ่ะ
ยี่สิบกว่าไร่ ยี่สิบกว่าไร่ วันนี้นะ ให้โอกาสมาถ่าย
เดินขึ้นแล้ว แต่รู้ไหมว่ากี่ปีนี่สามปีแล้วอ่ะ
เราเราลำไยพวกเรา
ดู กล้วย ผลไม้เพียบ ดูเจ้าของสวนขนุนกี่ต้นนี่
อุเนอ เขตเขตนี่เนี่ยเดิมยากเลยเดี๋ยวเอาอุณเนอร์ไปนี่กลางๆตรงตัวหนึ่ง
เออทุกอย่าง
นี่นะคะ
เอง
โอ้ ดูขนุนยันมากมองเอา สุดยอดดูแล
ฉันทำเหมือนอะไรนะทุเรียนนนท์ไง ขุดเป็นร่อง
จะใส่แหวนนู่นกลัวว่ามันจะ เอ๊ะอย่าจุดตึกนะ
เรียกเป็นป่าหาเก็บปลูก.